สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณดูทุกคนกลับมาพบกับมะม่วง Mango Gaming และ Oli Channel เช่นเคยนะครับ อ้นทักทายแฟนๆช่องตัวเองหน่อยฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกคนด้วยนะครับ Oli Channel ครับ วันนี้มา featuring American Truck Simulator กับ Mango Gaming อีกเช่นเคยนะครับ
วันนี้เราอยู่ในเกม American Truck Simulator นะครับ ก็ตอนนี้เรามารับงานกันที่บริษัท Rail Export นะฮะ บริษัทที่ ขนส่งตู้สินค้าหรือว่าขนส่งสินค้า ทางรถไฟนั่นเองนะฮะ ก็เรามารับงานเป็น ถั่วเหลืองนะครับ โหลดอยู่ในไซโลเรียบร้อยแล้วใน hopper นะฮะหาง hopper ตัวนี้นะ ก็ชื่องานชื่อ Soybean นะฮะ ที่แปลว่าถั่วเหลืองนะฮะน้ำหนัก 20 ตันนะ ระยะทาง 151 ไมล์หรือ 244 กิโลนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปส่งงานที่ โอริกอนนะครับ เมืองพอร์ตแลนด์นะ ไปส่งที่ท่าเรือ ก็คือรับหางจากรถไฟ บริษัทรถไฟไปขึ้นเรือต่อนะฮะ ทำไมเขาไม่เอารถไฟขึ้นวิ่งขึ้นไปบนเรือเลยก็จบนะ
นี่เรือจมนะ
เรือจมมา นะฮะ
<laughs> ใจเย็นนะ โอ้โหโหดเกิน
หางผม ก็เป็นหาง DLC Lord King นะฮะ2เพลาของอ้นเป็นหางในเกมนะครับ3เพลานะ เป็นหาง hopper หางแบบนี้มันจะ ขนแต่พวก เขาเรียกผลิตผลทางการเกษตรเนาะ มันสามารถ
ใช่ครับ
เปิด ด้านบนหลังคาได้มันเป็นผ้าใบคลุมนะฮะมีตัวเสาเนี่ยที่รูดเปิดได้นะ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันนะ จะได้ไม่เสียเวลา
แล้วทำไมของผมยาวกว่าของคุณนะ
ก็ ของคุณ3เพลาไง
อะ
ผมก็ไม่แน่ใจ ของผมมันอ้วนกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่น้ำหนักเท่ากันนะ20 ตันนะ <laughs>
อะไรกันครับเนี่ย
ของผมหางอาจจะผมใส่เต็มของคุณใส่ไม่เต็มเปล่า
เออนั่นน่ะสิเขาไม่มีตู้อื่นให้ผมเลยใช่ไหม
<laughs> ไปฮะ ออกเดินทางครับคุณผู้ชม
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา
เสียเวลาฮะ
อ๋อ โอเคครับไปกันดีกว่าท่านผู้ชม
ไป
ตอนนี้เราอยู่ในยากิมะนะครับท่านผู้ชมในวอชิงตันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ชื่อเหมือนญี่ปุ่นเลยนะ
นะ
ยากิมะ
ยากิมะยากิมะ ยากิมะนี่ญี่ปุ่นเลยนะ
<laughs>
<laughs>
อาจจะตั้งชื่อตามคนญี่ปุ่นก็ได้นะ จริงๆอาจจะเรียกยากิมะ เลี้ยวขวานะครับ
โอเคครับ
ออกมาได้เลย ซ้าย มีรถหนึ่งคันอยู่ไกลๆระวัง เลี้ยวมาระวังไปเกี่ยวป้ายเขาล้มนะครับ
<laughs>
อุ้ยทางขวาเขาบอกว่า Yummy Restaurant แสดงว่าอร่อยฮะ
ยังไม่ได้ลองเลยฮะอร่อยได้ไง
เขาบอก yummy อ่ะ
อ๋อ
ไฟแดงนะครับ
ครับผม
เรายังอยู่ใน Kenworth W900 นะครับท่านผู้ชมของผมเป็น New Style นะครับ
ใช่
ของมะม่วงเป็น Old Style ฮะ ของผมก็ ทำลายสีขาวนะครับ USA นะ เพื่อเป็นเกียรติกับ California University ครับ ช่วงนี้ กระแสกำลังมาแรงนะ
อ่าฮะ
เห็นว่า มี สมาชิกผู้ทรงคุณวุฒิใช้ จบสถาบันนี้มาครับ
<laughs>
ว่างๆคุณกับผมต้องมาเรียนบ้างนะเราจะได้เป็นด็อกเตอร์
เฮ้ย
นี่เราเป็นด็อกเตอร์ในอเมริกานี่เป็นง่ายนะคุณไม่รู้เหรอ
อ่าฮะ อันนี้เป็นด็อกอย่างเดียวฮะเตอร์ไว้ที่หลัง
<laughs>
<laughs>
แปลกๆนะ
เออ
แต่ข้างหลังผมก็มีนะ
อะไรฮะ
หลังรถอ่ะ ไอ้ที่เขาไว้ซักผ้า
อะไรฮะ
ไฮเตอร์
เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> เอาไว้แช่ผ้านะ
ใช่ใช่ แช่ชาตินี้ขาวชาติหน้า
<laughs> แช่ทีขาวทั้งตัว
แช่อะไรก่อน
แต่ข้างหน้าเหลือเลนเดียวอะ
เป็นทางเลนกวางนะฮะ
มีรถเก๋งขั้นอยู่อะ
65 ไมล์ครับจุดนี้
จัดไป60ทักอะ65สำหรับรถเล็ก มีป้ายเล็กๆข้างล่างเห็นว่า60ไมล์ทัก
พอดีไม่เห็นก็เลยไม่ได้ทักครับ
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่ หมายถึงรถบรรทุก
อ๋อสนุกถูกเฮ้ยทางขวามีแทรกเตอร์นะ
นะ
กำลังเก็บ น่าจะเป็นสวนแอปเปิลหรือเปล่านะ ตรงไปจะเป็นบัสเนลฟาร์มนะท่านผู้ชม มีป้ายบอกอยู่นะ นี่ผมเป็นไกด์ให้นะท่านผู้ชม พอดีเพิ่งได้ นี่มาครับ
ได้เลยฮะ
ตั๋วมัคคุเทศก์
เฮ้ย มะเขือเทศนะ
อ้ายไม่ใช่
อ๋อ
นี่
พูดถึงหางตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ลากเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยเจองาน เกษตรกรรมเท่าไหร่
ส่วนมากเราจะไปเน้นพวกงานอุตสาหกรรมนะท่านผู้ชม
ใช่ฮะ
ใช่ไหมครับมะม่วง
ใช่ฮะ เน้นไปทางเครื่องจักรหนัก เงินดี
ช่วงนี้เราต้องมาช่วยเกษตรกรนะท่านผู้ชม เพราะว่าเราไปวิ่งพวกภาคอุตสาหกรรมกันเยอะแล้วนะ วันนี้เราก็มาแบบวิ่งภาคการเกษตรกันบ้างนะครับ
อือฮะ ใช่โอ้ยด่าน
ผมไม่โดนนะ
เอาเหรอผมน่าจะโดนนะงั้น
โดนไหม
ไม่เหลือ <laughs> โอ้ต้องเข้าฝั่งนู้นอีกเวน
นี่เข้าตรงนี้ก็ได้ ตามผมมา ว่าง เข้ามาได้ครับ
โอเคครับ
เราไปไหนไปกันนะท่านผู้ชม เราจะไม่ทิ้ง เพื่อนให้เข้าเครื่องชั่งอย่างเดียวได้นะ แต่เราจะทิ้งเขาเข้าเครื่องชั่งอย่างโดดเดี่ยว
<laughs>
นี่แปลกๆนะ
เข้ามาเป็นเพื่อนแต่ให้ช่างคนเดียวใช่ไหม
<laughs> แล้วผมเข้าไปชั่งไม่ได้อะดิ
<laughs> เฮ้ยมันต้องวนปะ
มันเข้าทางนี้หรือเปล่า
ต้องวนนะ
แต่ป้ายมันเข้าได้เลยนะ
อ้าวเหรอ เออเอาเข้าก็เข้าฮะ
เนี่ย
เออเนี่ย stop stop high
แต่เอาจริงๆ อ่ะมันต้องเข้าอีกทางหนึ่งนะ
stop here เออ ไม่แต่ป้ายมันหันมาฝั่งนี้นะ
ฝั่งนี้มันก็มีแต่
เออ
ดูจากพื้นอ่ะ มันน่าจะเข้าอีกฝั่งหนึ่ง
อ่าฮะ อ่ะเสร็จแล้ว
อ่ะคุณนำมั่งสลับกันนะ
ได้
มีรถนะครับระวัง มาได้มาได้มาได้เขาชะลอละ อ๋อเขาเลี้ยวเข้า คืออะไรอ่ะ ซ้ายมือนี่มันคืออะไรฮะ
ที่พักรถ โรงแรมปะหรือว่าอะไรฮะ
ภัตตาคารหรือเปล่า
<laughs>
อ๋อเป็นไอ้นี่หรือเปล่าสถานีชั่งน้ำหนัก
โอ้รถ เข้ามาเยอะเลย
เป็นพวกไอ้นี่หรือเปล่าสถานีตำรวจ
อ่าฮะ
ทางหลวงที่เขาชั่งน้ำหนัก
ที่ปรับนะ ใช่น่าจะใช่เบรกนะฮะดูรถกัน โอเคว่าง
ฝากดูด้วยครับ
ออกเลยฮะ ซ้ายว่าง
ขวาไม่รู้
ไม่รู้อะ
โอ้จุดนี้ เป็นทะเลทรายแล้วครับท่านผู้ชมเริ่มจะแห้งแล้งนะฮะ เส้นนี้ไม่ได้มาวิ่งนานแล้วฮะ
ใช่ ไม่ค่อยได้มาแถววอชิงตันแล้วพักหลัง
ไม่เราก็มาวอชิงตันบ่อยนะแต่เส้นนี้เราไม่ค่อยได้วิ่งอ่ะล่าสุดเหมือนมากับน้องเอฟหรือเปล่า
ๆอ๋อเหรอ อ่าฮะ
ว้าเกือบชนรถ AI
อ่า เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวซ้ายนะฮะ เบรกนะครับ
รับทราบครับผม
มีรถคนจีนอยู่ข้างหน้า
ทำไมฮะ
รถรอเลี้ยว
เฮ้ย เราก็คนจีนนะ
ซ้ายว่างขวาว่างฮะทำไมฮะ
รอเลี้ยวเหมือนกันนะ
<laughs> เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวาแยกนี้
โอ้โหผมนึกว่าจะได้วิ่งไปที่กังหันลมอีก
ไปไม่ถึงนะ เขาไม่ให้รถใหญ่เข้าก็กั้นทางไว้
อ๋อ
มีรถสวนมานะครับ
ขนอะไรฮะ
ไม่แน่ใจนะมันเขียนข้างหน้าว่าว่างน่าจะขับแท็กซี่อะ
เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่อะ
<chuckles> รถแท็กซี่คันใหญ่ขนาดนี้เลยนะ
เดี๋ยวเราจะ
แล้วเวลาผู้โดยสารเขานั่งตรงไหนฮะ
ไปข้ามสะพาน อ่า <laughs> นั่งข้างๆนะ
<chuckles> อ๋อ นึกว่านั่งเทรลเลอร์ จุดนี้ข้ามสะพานนะท่านผู้ชม
อ๋อ ใช่สะพานเหล็ก
แถวไอ้นี่นะเมกา
ไม่ใช่
บาซ่า
นี่ดูวิวครับคุณผู้ชม ดูวิวข้างนอกกัน35 ไมล์ตรงนี้ <coughs> เราเลี้ยวไหนวะ เดี๋ยวแยกนี้
เลี้ยวขวาฮะ
ใช่ฮะ ผ่านตลอดเปล่าก็ไม่รู้น่าจะใช่นะ โอเคผ่านตลอดฮะเอ้า โดน <laughs> จอดรอจอดรอ
เอ้า สรุปผ่านตลอดหรือเปล่าเนี่ย
เป็นกรรมไปแล้วก็นึกว่าผ่านตลอดนะ
มีหนูทดลองนะท่านผู้ชม เรารอดีกว่านะ <chuckles>
โดนปรับเลย
คุณไปเลี้ยวไอ้นี่หรือเปล่าไปเลี้ยวเลนผิดหรือเปล่า
มันมีเลนเดียว
ไอ้นี่มันก็ไปได้นี่
ฮะ
เนี่ยคุณไปเลี้ยวเลนผิด
อ๋อเหรอ ก็ผมตีวงต้องเลี้ยวเลนสองแล้วกลัวเลี้ยวเลนหนึ่งเดี๋ยวมันไม่พ้นเนี่ย
เนี่ยจริงผมไม่โดน
เขียวพอดีเปล่า
ไม่ AI มันไปเมื่อกี้ไฟแดงแสดงว่าไปได้
อ๋อ
แสดงว่าคุณไปเลี้ยวเลนนั้นมันก็เลยโดนไง
อาจจะไปเลี้ยวเลนสองใช่ กลัวไม่พ้นไงก็เลยเลี้ยวโอ้ดูวิวตรงนี้กันครับคุณผู้ชม อ่างเก็บน้ำเขื่อน <coughs> วิวเขื่อน
เขื่อนแถวไอ้นี่เขื่อนนี้เปล่าลำตะคอง
ไฟฟ้าไม่ใช่ฮะ นี่อ๋อสวยงาม ดูสันขวานเอ้ยสันเขื่อนนะ
เฮ้ย <chuckles> ไม่ใช่นะ
<laughs> สันเขื่อนพูดเร็วไปหน่อยฮะ โอ้โหดูวิวอะเป็นไง สวยงาม ตามทันไหมฮะ โอ้โหลากไปจอดแล้วนะ3,000
โอ้ เขื่อนเขาใหญ่มากเลยครับ
ใช่
น่าจะเป็นทั้งเขื่อนทั้งโรงไฟฟ้าเลยหรือเปล่า
น่าจะใช่อะเขื่อนอันนี้เขื่อนพลังงานไฟฟ้า
เฮ้ยหัวลาก3คันจอดเรียงกันเลยเหรอ้
เฮ
3สี
เฮ้
<laughs> อย่างเท่ เขานัดรวมพลกันหรือเปล่าครับ
สงสัย
ปาร์ตี้ ริมเขื่อนหัวลากเนี่ยเหรอ ทันแล้วครับ
โอเคครับ เนี่ยหางตัวนี้เหมือนบริษัทเชลอะ สีเหลืองนะ
ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่อะ <laughs> ให้เขาแซงไปก่อนเดี๋ยวเขาหาว่าพอจะแซงแรงทันที
เราก็เจอแบบนั้นมาตลอดไม่ใช่เหรอครับ
โอ้โค้งหนักโค้งหนักโค้งหนัก <laughs> ใช่อะ เนี่ยแซงไปแล้วเขาก็ออกขวาเลยเยี่ยม โอ้
เอา
เบรกอะไรขนาดนั้นเราก็นึกว่าจะเบี่ยงออกไปเลย
อันตรายนะเนี่ย
เล่นเราซะแล้วเมื่อกี้ผมไม่ให้มันเข้ามันจะทำไงวะต้องเลยไปกลับรถเหรอ
มันก็ชนคุณแค่นั้นแหละ
<laughs> เฮ้ย
<laughs> มันก็ดันทุลังจะเข้าอะนะ
ผมไม่รู้ว่ามันจะเลี้ยวเข้านี่ไม่งั้นผมไม่ให้เข้าหรอก
คุณ
<laughs> แกล้งมัน
ไปชมคลิปล่าสุดของผมหรือยังที่ ATS อะ
ยังเลย
ขับกับโดมี่อะ
อะไร
โดมี่โดนมาแล้วฮะ
<laughs> ปาดเลยเหรอ่ะ
โอ้โหปาดเข้าหน้าเลยฮะ
โหดจริงๆนี่ด่านชั่งน้ำหนักอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โดนอีกแล้วอะไรเนี่ยโดนทุกด่าน
เฮ้ยผมไม่โดนอีกแล้ว
เออ
ทำไม ผมนี่น่าจะโดนมากที่สุดเลยนะท่านผู้ชม พ่วงก็ยาวนะฮะ
คุณชะลอชะลอไปก่อนก็ได้เดี๋ยวผมออกไปฮะ
เดี๋ยวผม ปิดรถให้คุณดีกว่า
ไม่เป็นไรครับ ไปก่อนไปเรื่อยๆก่อนก็ได้เดี๋ยว ผมไล่ ไปแป๊บเดียว
โอเคงั้นเดี๋ยวเราขับชะลอชะลอมะม่วงนะท่านผู้ชม
โอเค
ยังอยู่ในโซนเขื่อนกันอยู่นะครับ ทางขวาก็ยังเป็น อ่างเก็บน้ำอยู่นะ
เอา ช่างเสร็จแล้วก็ไม่ไปเนาะ
แสดงว่าช่างยังไม่เสร็จครับ
เอา แล้วมันเลี้ยวอะไรเบียด barrier ออกไปเลยวะเนี่ย เมาเปล่าวะไอ้คันนี้
<laughs> โดนแอลกอฮอล์หน่อยดิ
เลี้ยวเบียด barrier ไปเลย
อาจจะเพิ่งส่างหรือเปล่า
<laughs> รถเทรลเลอร์อย่างเยอะ โอ้รถเทรลเลอร์เพียบเลยข้างหลังเนี่ย
นี่พาดูวิวเขื่อนนะท่านผู้ชมรถตามหลังเราเพียบเหมือนกันนะฮะ
ใช่ น่าจะติดอ้น
ไม่แซงไปแล้วครับ
ติดสองเลนเลยเนี่ย
ทำไมพวกคุณไม่แซงกันล่ะครับ
<laughs> รถเทรลเลอร์มันก็ออกมาเลนนี้กันใช่ไหม มันก็ เต็มสองเลน
สมควรแซงหน่อยนะครับ
<laughs> แซงขึ้นไปฮะ
ผมขับ80 โลนะ
โอเค เดี๋ยวขับ60ตาม
โอเคจัดไปนี่ <laughs> เฮ้ยจะทันไหมเนี่ย
<laughs> น่าจะ ทันกันที่ปลายทาง ไปแล้วครับไปเลยเร่งเลย
ครับ
ข้างหน้าเราต้องออกขวาป่ะใช่ไหม
ใช่ข้างหน้าตรงเตรียมออกขวาครับ เดี๋ยวเตรียมชิดขวานะครับ
เอ
ชิดขวา2เลนไปทางแวนคูเวอร์ครับ
ครับผม ไอเมืองไอท่าเรือที่เราจะไปนี่มันอยู่ระหว่างแวนคูเวอร์กับไป พอร์ตแลนด์เลยนะ
ระหว่างกลางนะครับ
ที่ผมดูใน map ใช่ครับ
เดี๋ยวชิดขวาครับเตรียมออกขวา
โอเค
เราต้องลงจากไฮเวย์นะครับ
เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวซ้ายป่ะเราต้องอยู่เลนซ้ายนี่แหละอ้น มันลงได้เหมือนกันป่ะ airport
อ่า
พอร์ตแลนด์ใช่นี่
แล้วก็ชิดซ้ายครับ
อ๋อชิดซ้ายใช่
ไฟแดงครับชะลอด้วย รถติดไฟแดง3คัน
ก็ผม รถคนจีนใช่ไหม
ใช่ครับ รอเลี้ยวแล้วก็รอไฟแรง
<laughs> รถหล่อเลี้ยว <coughs>
ดูจากการขับแล้วน่าจะเป็น จีนผักบุ้งนะฮะ
กวางตุ้ง
อ๋อกวางตุ้งอ่ะ
นี่
อุ้ยรถคลาสสิกซ้ายมือดูดิ
นะฮะ โอ้สวยสวย อ่า ฝนตก เอาขวาได้นะฮะ
โอเคครับ
อ๋อไม่ต้องอ่ะอยู่เลนนั้นแหละเดี๋ยวมันต้องเลี้ยวซ้ายอ่ะ
อ่า อ๋อโอเคโอเคอุ้ยโซนนี้เกาะกลางถนนสวยจัง
ผมเห็น นะฮะ ใกล้จะถึงแล้วครับคุณผู้ชม
โอ้ยไฟแดงไฟแดง
อ้าวโอเคอ้า
เกือบแล้ว
ดีนะตามห่าง
มัวแต่ดูเกาะกลางถนนหันมาอีกทีไฟเหลือง
เนี่ย
<laughs> เลยไปแล้วครึ่งล้อ เฮ้ยเลยไปแล้วเกือบล้อหนึ่ง
เต็มล้อเลยแหละ <laughs> ออกมาดูข้างนอกเลย
โหนี่ถ้าเลยไปโดนไอ้นี่ด้วย
ไม่โดนอ่ะนะ
โดนปรับโดนปรับด้วยแถมโดนตำรวจปรับอีกต่างหาก
เออ
สองเด้งเลย
ไม่โดนอ่ะลอยเลยไปแล้วแหละ ปกติล้อเลยไปก็โดนแล้วนะ
ไม่โดนนะ ไม่โดนเนี่ย
ฝนหยุดไปแล้วอะไรวะตกแป๊บเดียว
ผมถอยดีกว่า <laughs> เดี๋ยวตำรวจมาไม่เห็น
เฮ้ ยชนผม
ไหนๆมันก็ไม่เห็นแล้ว
<laughs> ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วโอเค แสดงว่ายังเลยไม่ครบล้อครับ
เออ
น่าจะเหลือแบบ น่าจะมี VAR ฉายภาพอยู่
<laughs>
แต่มันเหลืออยู่ประมาณแบบ5 เซนอะไรเงี้ย เตรียมเลี้ยวซ้ายนะครับ
โอเคครับ
เลี้ยวซ้ายรอไฟแรง
รับแซบ
ไฟแรงไฟแรง เลี้ยวซ้ายไปเจอรางรถไฟนะฮะ รถไฟมาไปไงอ่ะ
เออ เขียวแล้วเหรอ
แต่ไฟก็ติดป่ะมันเขียวแล้วแหละ
ไปก่อน
ก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวผมมาปุ๊บ เดี๋ยวนะไฟแดงแล้วคุณใจเย็น
ผมมาแล้ว <laughs> กักไว้ก่อน
<laughs> โดนถ่ายคลิปแล้ว
<laughs> ต้องโทษรถไฟฮะโทษเราไม่ได้ โทษรถไฟ <coughs> ไม่อะไรหรอกเขารอได้
มาแล้ว ฮะ ขบวนแค่เนี้ย
<laughs> อันนี้มันรถรางไม่ใช่รถไฟอะ รถราง รถวิ่งในเมือง
โอ้โห
<laughs> โอ้วิ่งช้าด้วยนะ <coughs> ทางตรงน่าจะด่าผมเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยช่วยไม่ได้ไปโทรรถไฟนู่น
ฮะ
ไปซ้ายนะครับ
จอยเขียวผมอ่ะใช่ไหม
เออไฟเขียวผมอ่ะ
<laughs>
แบบติดรถไฟอ่ะ
เอ้านี่มันเป็นหนามบินเนี่ยเห็นไหมผมว่าอ้าวแล้วเป็นหนามบิน เราดูในแมปก็นึกว่าเป็นท่าเรือนะคุณผู้ชม
พอร์ตแลนด์คาโก้เซ็นทรัล
รับจากรถไฟมาขึ้นเครื่องต่อนะฮะ น่าจะเอา
ทำไมเขาไม่เอารถไฟขึ้นเครื่องบินนะ
นั่นน่ะดิไม่ใช่ โอ้โห กี่ลำเนี่ยถึงจะพอ น่าจะเอามาพักก่อนฮะเนี่ยเข้าโหลดเข้าด็อกก่อน แล้วก็คง เขาเรียกอะไรนะแพ็ค ใหม่นะรีแพ็ค เพื่อขึ้นเครื่อง
อันแพ็ค
น่าต้องรีแพ็คนะเพราะว่านี่ไอ้นี่ผมว่าน่าจะโหลดมาเป็น เมล็ดมา น่าต้องมา ใส่กล่อง ใส่ลังใส่พาเลทอะไรพวกนี้ ไม่น่าจะเอาขึ้นเครื่องทั้งหางนะ
ช่องเดียวกันปะเนี่ย
คนละช่อง ผมนี่ผมตั้งลำใหม่ หางยาว หางตัวนี้ถอยยากอยู่นะเพื่อน
อ่า นานๆจะถอยตรงกับชาวบ้านนะท่านผู้ชม
<laughs>
<laughs> ปกตินี่หัวจะเอียง <laughs> เน้นหางตรงฮะหัวช่างมัน
โอเค เรียบร้อยฮะ เวิร์บทักผม ไปที่379งานละ สำหรับ
ว้าว
ไอ้นี่ฮะสำหรับ American Truck เรารถอ้นไปไหนละ
ออกมาทางออกแล้วเลี้ยวซ้ายครับ
อ๋อ
นี่เรามา
ไปดูเครื่องบินเหรอ
ดูเครื่องบินกันดีกว่าฮะสานฝันวันเด็ก
<laughs>
วัยเด็กสิ อย่าชนผมนะ
อยู่ได้นะฮะแต่ห้ามเห่า
เดี๋ยวไม่ใช่
<laughs> อ๋อใช่เหรอ
นี่
โอเค อ่ะ ให้ท่านผู้ชมมาดูวิวสนามบินนะฮะ นี่นะครับเรารับงานจาก บริษัทรถไฟนะขนส่งทางรถไฟนะเอาลงรถหัวลากมานะฮะแล้วก็มาขึ้นเครื่องบินต่อนะฮะโอ้โหดู เหนื่อยน่าดูนะ <laughs> การขนส่งเที่ยวนี้
น่าจะเป็น บริษัทขนส่งโดยเฉพาะเลยนะ
<laughs> ใช่ โอเคครับคุณผู้ชมก็งานนี้ของเราก็ ถึงปลายทางโดยสวัสดิภาพนะครับถ้าเพื่อนๆชอบให้เราขับสไตล์นี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะฮะฝากกด Subscribe ช่องเป็นกำลังใจให้ Mango Gaming กับ Aoli ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้มาไปที่หลัง ลาไปก่อนสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ